ร้านอาวุธนั่นอยู่ไหนกันนะ นั่นไง ไม่ต้องเข้ามานะ ฉันไม่มีอะไรจะขายให้นายแล้ว วันนี้ฉันไม่ได้มาซื้อ ฉันจะถามนายว่านายรู้อะไรเกี่ยวกับไอเทมที่เพิ่มความสัมพันธ์บ้างนะ ไอเทมที่เพิ่มความสัมพันธ์ นั่นคงจะเป็นแหวนฟิลมูน เท่าที่ได้ยินมามันพบได้ที่เขาวงกตใกล้ๆนี้นะ แหวนฟิโลมูนมันอยู่ตรงไหนของเขาวงกตนะ ฉันดูทั่วชั้นหนึ่งแล้วแต่ไม่เจอเลย ก็อาจจะเป็นพื้นที่ยังสำรวจไปไม่ถึง อาจจะเป็นชั้นที่50ก็ได้หรือชั้นสุดท้ายชั้นที่100ชั้น50ยังไงฉันก็ต้องลงไปอยู่ดี ในแต่ละชั้นนายไม่สามารถลงไปได้ง่ายๆนะ ในแต่ละชั้นจะมีบอสประจำชั้นอยู่ นายอาจจะต้องเอาชนะมันให้ได้ถึงจะไปชั้นต่อไปได้ ระวังนะ ยังมีสิ่งลี้ลับอีกมากมายอยู่ในนั้น ขอบใจนะที่บอก ถ้าจะไปเขาวงกตก็เตรียมของให้พร้อมล่ะ ได้เลย เราได้เงินจำนวนมากจากออกแล้ว งั้นฉันไปซื้อของก่อนนะ อะไรนะ ดูเหมือนว่าฮารุกะคงจะมีแผนไปเขาวงกตนะเพื่อหาแหวนที่ชื่อว่าฟิลิมูน ยิ่งทำให้ฉันปวดหัวหนักกว่าเดิมอีก แล้วแหวนนั่นมันคือแหวนที่ใช้เพิ่มความสัมพันธ์ใช่ไหม ถ้าเขามีแหวนนั่นเขาอาจจะใช้ skill เคลิบเคลิ้มได้สินะ ทุกคนก็จะโดน skill เขาหมดเลยสิ ถ้าอย่างนั้นเราต้องหยุดเขาให้ได้เลยนะ เขาต้องไม่ได้แหวนนั่น ว้าว สบายจัง การผจญภัยคนเดียวเนี่ย แต่เพราะมีบางอย่างทำให้เพื่อนร่วมชั้นของผมมาร่วมเดินทางในครั้งนี้ด้วย ทำไมพวกเธอถึงมาอยู่ที่นี่ วันนี้วันพักผ่อนไม่ใช่หรอ แล้วทำไมนายถึงไปเขาวงกตล่ะ นายไม่ได้ไปหาแหวนฟิลมูนใช่ไหม เธอรู้ได้ยังไง ไม่ใช่ที่ฉันจะไปหาคือแหวนโซโลมอนทำให้ฉันสามารถคุยกับสัตว์ได้ งั้นพวกฉันไปด้วยนะ พวกเธอจะตามฉันมาจริงหรอ ไม่ดีแน่ ฉันคงไม่สามารถพีบรับแหวนฟิลมูนต่อหน้าได้แน่ เราต้องรีบก่อนที่เธอจะรู้ ฮารุกะคุงอย่าวิ่งสิมันอันตรายมันอาจจะมีกับดักก็ได้ ไม่เป็นไร โชคสูงสุด โชคของฉันอยู่สูงสุด เอ๊ะ ฮารุกะคุง ฮารุกะคุง นี่มันไม่เลือกเกินไปหน่อยหรอ พื้นอยู่ไหนกันเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเราต้องตายแน่เลย นั่นไงเห็นพื้นแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราก็ ยังดีที่มี skill ที่ทำให้พื้นนุ่มขึ้นมาได้ นี่เราตกลงมาลึกมากเลยนะ ที่นี่ชั้นที่เท่าไหร่นะ เอายังไงดีนะ มีทางไปทางเดียวด้วย มันจะมีกับดักอีกไหมนะ งั้นลองใช้ skill เหยียบอากาศขึ้นไปทางที่ตกลงมาแล้วกัน ฮึบฮึบเฮ้อหลุมนี้มันแคบเกินไป มันยากที่จะใช้ skill ในแนวตั้ง เหยียบอากาศเป็น skill ที่ทำให้เราเดินบนอากาศได้ แต่มันเป็น skill ที่ใช้สำหรับแนวนอน ไม่ใช่แนวตั้ง เราคงต้องหาทางออกทางอื่นสินะ ถึงแม้เราจะกลับทางเดิมได้แต่ก็คงใช้มานาจนหมดก่อนที่จะถึงแน่ เฮ้อ มีอะไรโผล่ขึ้นมา เราได้ skill ตรวจสอบพื้นที่ งั้นสามารถตรวจสอบพื้นที่โดยรอบได้ทั้งหมดเลย อะไรกันเนี่ย skill มาช้าไปปะ มันควรจะมาก่อนที่ฉันจะตกลงมาสิ เฮ้อ บ่นไปก็เท่านั้น เอาเถอะมาทดสอบ skill ตรวจสอบพื้นที่กับตรวจสอบกับดักที่ได้มาดีกว่า ไม่พบกับดักใดๆ ในบริเวณและห้องถัดไปกับพื้นที่ขนาดใหญ่ ถ้าเราไปก็อาจจะพบวิธีกลับขึ้นไปก็ได้ ยิ่งเดินเข้าไปยิ่งหายใจลำบากขึ้นเลย มันเหมือนกับว่ามีพลังเวทมหาศาลราวกับอยู่ในจุดเดียวกัน ประตูมีเสียงบางอย่างเหมือนว่ามันกำลังท้าทายฉันอยู่นะ อึก พลังเวทมหาศาลมาก พลังเวทนี้มาจากมันเหมือนกับว่ามีความมืดและความชั่วร้ายพุ่งเข้ามาหาตัวฉัน มาจากคนนั้นงั้นเหรอ เรากำลังเผชิญผลักออกไป ถ้าเราลดพลังลงแล้วก็เราจะต้องเดินตรงนั้น พลังทั้งหมดของเขาคนเดียวเหรอเนี่ย เวล100จักรพรรดิเขาวงกตเวล100นี่คือชั้นที่ 47 ก็ยังไม่เห็นวี่แววของฮารุกะเลย หลุมนั่นค่อนข้างลึกเขาอาจจะตกไปที่ชั้นสุดท้ายเลยก็ได้ ชั้นสุดท้ายคือชั้นที่100ใช่ไหม มีกับดักเต็มไปหมดเลย เขาแข็งแกร่งมากเลยนะ ฉันว่าเขาไม่เป็นอะไรหรอก แต่มันมีข่าวลือเกี่ยวกับสิ่งนั้น ที่นี่คือเขาวงกตโบราณที่กิลดูแลอยู่ ขนาดเราที่มี skill โกงก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้มาสำรวจง่ายๆเลย และส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะมันมีจักรพรรดิเขาวงกตอยู่จริงใช่ไหม แม้แต่ราชาเขาวงกตที่อยู่ชั้นต่ำกว่า ก็ยังสู้จักรพรรดิเขาวงกตไม่ได้ และยังมีเรื่องเล่ากันว่าการปรากฏของจักรพรรดิเขาวงกตทำให้ monster รอบๆเขาวงกตแข็งแกร่งขึ้นด้วย มันเป็นเพียงเรื่องเล่าใช่ไหม แต่มันเป็นเรื่องจริงล่ะ monster ที่อยู่ชั้นนี้ก็เลเวล 40 แบบนี้มันเกินกำลังพวกเราไปแล้ว ถ้าเราไปต่อก็อาจจะไม่ไหวแล้ว มันอาจจะน่ากลัวก็จริง แต่มันเหมือนกันที่ฮารุกะคุงช่วยพวกเรา คราวนี้ถึงเวลาที่พวกเราช่วยเขาบ้าง ใช่แล้วอย่างน้อยก็ไปให้ไกลที่สุดที่จะทำได้ ใช่แล้วไปกันเถอะ พวกเราลุยกันเถอะ เย่ ชั้นล่าง ประเมิน เราได้ลองประเมินมันดูแต่มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะ ทำไมมีแต่ขึ้นว่าไม่ทราบทั้งนั้นเลย เรามี skill ที่เอาไว้ตรวจสอบพลังคู่ต่อสู้ แต่คราวนี้เรากลับไม่เห็นอะไรเลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือจักรพรรดิเขาวงกตตัวนี้ แข็งแกร่งกว่าทานากะมาก เขายังเทียบกับเจ้านี่ไม่ได้เลย เราจะสู้กับเจ้านี่จริงหรอ เจ้านี่มีถึง3อาชีพ อัศวิน แฟรีโดอาฮาน นักเวทมนต์ระดับสูงสุดลิส ราชาอมตะ หมายความว่าเจ้านี้มีทักษะเวทและต่อสู้อยู่ในระดับสูงสุด ถ้าเป็นการต่อสู้ในด้านเวทมนต์เราคงไม่ชนะ งั้นก็เหลือเพียงการต่อสู้ระยะประชิด เปิดใช้งานพรางตัว เราต้องเข้าระยะประชิดให้มากที่สุด ไม่ว่าพลังของแกคืออะไร แต่ตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้ว ต้องล้อเล่นกันแน่ ความเร็วขนาดนี้ ดาบนั่นแม้ว่าแกจะเป็นศัตรูแต่มันก็สวยงามมาก งั้นฉันจะใช้พลังของแกแทนละกัน โจมตีจุดอ่อน แก เสร็จฉันละ เฮ้อ นี่คือพลังทั้งหมดของแกแล้วงั้นเหรอ เพื่อที่จะต้องไขความเร็วเสียง เราจะต้องเปลี่ยนไปใช้โหมดความเร็ว ทางนี้ ความเร็วของเราในตอนนี้ยังสู้มันไม่ได้เลย ต้องเร็วกว่านี้ เพิ่มความเร็วและการตอบสนองให้ถึงขีดจำกัด เร็วขึ้นอีก เร็วกว่านี้ เร็วขึ้นอีก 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 โถ่เว้ย เราโจมตีไม่โดนเลย แย่แล้วสิ เร็วเหนือเสียงคาดการณ์ เราเห็นการเคลื่อนไหวของมัน ถึงจะเพียงเล็กน้อยก็ตาม ถ้าเราตอบสนองช้าเพียงนิดเดียว เราอาจจะโดนผ่าครึ่งก็ได้ ถ้าอย่างนั้น เราจะต้องต่อสู้อย่าหยุด ห้ามคิดอย่างอื่นเลย การต่อสู้ไม่รู้จบนี่ ทำไมเรารู้สึกว่าไม่อยากให้การต่อสู้ครั้งนี้จบลงเลยนะ น่าเสียดายที่จะพูดแบบนี้ พลังของเราถึงขีดจำกัดแล้ว ค่าพลังกายเราหมดแล้ว และมานาเราก็เหลือน้อยแล้ว ตาเราก็เริ่มที่จะเบลอไม่รู้จะยืนได้นานแค่ไหน ในขณะที่มันดูไม่เป็นอะไรเลย ดูไม่เหนื่อยขึ้นเลย ขยับขาไม่ไหวแล้ว ถ้ามันจู่โจมเข้ามาตอนนี้เราก็เราแย่แน่ แปลกแฮะ ทำไมมันถึงไม่โจมตีเข้ามาล่ะ พอต่อสู้กับมันมาสักพักก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างแตกต่างจาก monster ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้มันแตกต่างกันมาก เราเข้าใจแล้วเจ้านี่มันไม่ได้มีเจตนาฆ่าเรา นี่ก็คือสาเหตุที่มันไม่โจมตีเราในตอนที่เราหมดสภาพ งั้นก็หมายความว่ามันคงคิดว่าจะฆ่าเราเมื่อไหร่ก็ได้สินะ